สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจาระรายการเมืองไทยร้อยแปดค่ะ ขนมโบราณที่ผลิตจากถั่วไม่ว่าจะเป็นถั่วตัด หรือขนมตุ๊บตับ ในอดีตอาจต้องทำด้วยการตำด้วยมือ แต่ปัจจุบันได้พัฒนาการผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้น เพื่อให้ทันกับความต้องการที่สำคัญต้องผ่าน Primary GMP เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยทั่วไทยปลอดภัยกับอย.วันนี้เจนนี่พาคุณผู้ชมมาพบกับขนมโบราณที่ใครหลายคนเนี่ยเคยทานกันมาอย่างแน่นอนค่ะ แค่พูดชื่อเนี่ยก็ต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือขนมตุ๊บตั๊บแหมฟังแบบนี้แล้วก็อยากจะเคี้ยวหนุบหนับแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเอ๊ะจะผลิตแบบไหนตุ๊บตั๊บกันขนาดไหนแล้วแล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเจนนี่มาเลยค่ะว้าว เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เจนนี่ก็อยู่กับคุณประทีปสุขพิทักษ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทกวงเม้งจำกัดนะคะแล้วก็คุณนันทนาสุวรรณเพชรค่ะนักวิชาการอาหารและยาปฏิบัติการจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนั่นเองกระบวนการผลิตสมัยก่อนนี่เขาเป็นแบบไหนอะคะ
คือสสมัยก่อนความแตกต่างคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ค้อน
ค่ะ
ค้อนไม้แล้วก็ใช้คนสองคนถือค้อนสองสองอัน
คือผัดกันตุ๊บผัดกันตับอย่างนี้เลย
ผัดสลับอ่าแล้วจะมีคนอีกหนึ่งคนพับ ตอนนี้เราจะใช้เครื่องบดให้เป็นแผ่น แล้วก็พับไปในตัวด้วย
ค่ะ
อ่าก็คือ
อืมมีการพับไปในตัวด้วย
อ่าแทนที่จะใช้มือคนทุบตอนนี้เราใช้เครื่องตี
ถ้าอย่างนั้นต้องหันมาถามพี่นันทนาบ้างแล้วค่ะว่าขนมโบราณแบบนี้ยากไหมคะกว่าจะได้รับมาตรฐาน Primary GMP
Primary GMP ก็คือหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตอาหารแปรรูปในภาชนะที่พร้อมจำหน่ายนะคะ มีทั้งหมด หก หมวดนะคะ หมวดที่หนึ่งก็คือที่ตั้งและสถานที่ผลิตนะคะ จะต้องมีมุ้งลวดกั้นแมลง มีผ้าม่านกั้นแมลงในการมาปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์นะคะ หมวดที่สองก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตนะคะ จะต้องไม่มีสนิมและทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ หมวดที่สามก็คือการควบคุมกระบวนการผลิตอะค่ะ วัตถุดิบเนี่ยจะต้องมีการคัดแยกให้เป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็มีการควบคุมอุณหภูมิในการผลิตค่ะ หมวดที่สี่ก็คือการสุขาภิบาลนะคะ มีห้องน้ำที่แยกเป็นสัดส่วนก็มีความสะอาด มีอ่างล้างมือเพียงพอกับผู้ปฏิบัติงาน หมวดที่ห้าก็คือการบำรุงรักษาและการทำความสะอาดนะคะ จะต้องมีการทำความสะอาดเครื่องมือเครื่องจักรก่อนและหลังปฏิบัติงาน หมวดสุดท้ายก็คือบุคลากรและก็สุขลักษณะของผู้ปฏิบัติงาน มีการล้างมือทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน ต้องแต่งกายให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีมีหมวกสวมแล้วก็ผ้ากันเปื้อนนะคะ ห้ามใส่เครื่องประดับ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะอยากได้รับมาตรฐาน Primary GMP บ้างนะคะมีช่องทางการติดต่อแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ สำหรับกรุงเทพยื่นต่อได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะศูนย์ One Stop Service นะคะและและสำหรับ
ค่ะ
ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆค่ะ
อือหือไม่ยากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้รับมาตรฐาน Primary GMP เหมือนบริษัทกวงเม้งแล้วแล้วก็สามารถติดต่อได้ตามที่พี่นันทนาบอกได้เลยสำหรับครั้งหน้านะคะเจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันที่ไหนแล้วแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะ
ขนมโบราณไม่ว่าจะเป็นของประเทศใด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กลับมาพบกับรายการเมืองไทยร้อยแปดได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ